วิธีสมัครใช้งานและวิธีเข้าสู่ระบบ เข้าเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ ยู อาร์ แอล pos dot tobi pos dot com จากนั้นกดสมัครใช้งาน กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการสมัคร กดรับ โอ ที พี รหัส โอ ที พี หก หลัก จะถูกส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์หมายเลขดังกล่าว กรอกรหัส โอ ที พี จากนั้นกดยืนยัน โอ ที พี หาก โอ ที พี ถูกต้อง ระบบจะแสดงหน้าเลือกประเภทร้านค้า ให้ทำการเลือกประเภทที่ตรงกับลักษณะของธุรกิจของคุณ โดยจะมีให้เลือก สาม ประเภทคือ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร และอื่น ๆ จากนั้นกดยืนยันกรอกข้อมูลเพื่อทำการสมัคร โดยแบ่งออกเป็นข้อมูลร้าน และข้อมูลผู้ใช้งาน เมื่อกรอกข้อมูลร้านค้าเสร็จเรียบร้อย ให้กำหนดข้อมูลผู้ใช้งาน กรอกชื่อผู้ใช้งานที่ต้องการ โดยการกรอกเป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลข มากกว่า แปด ตัวอักษร กรอกรหัสผ่าน เลือกยอมรับข้อกำหนด จากนั้นกดสมัคร เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัคร วิธีเข้าสู่ระบบ เข้าเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ ยู อาร์ แอล pos dot tobi pos dot com หรือหากสร้างไอคอน ก็จะสามารถเข้าใช้งานได้อย่างรวดเร็ว โดยวิธีการสร้างไอคอน สามารถดูขั้นตอนได้ทางคู่มือการใช้งาน หัวข้อ วิธีสร้างทางลัด ซึ่งมีทั้งวิธีคอมพิวเตอร์ Android และ iOS การเข้าใช้งาน ให้กรอกข้อมูล User หรือเบอร์โทรศัพท์ และรหัสผ่าน กดเข้าสู่ระบบ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว